สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่หมอ Doctor Car มาแล้วครับนี่นะครับคือรายการ Doctor Car ที่ออกมาช่วยสังคมอีกทางหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์และก็ประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้แน่นอนเพราะว่าพี่หมอคือช่างครับเอาประสบการณ์ของช่างสามสิบกว่าปีมาช่วยเหลือท่านเจ้าของรถที่ขับรถแล้วมีอาการเครื่องสะดุดสั่นหรือว่าเร่งไม่ออกไฟโชว์หน้าปัดซ่อมได้ครับนะฮะถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวครับที่จะถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋น ช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันให้ปิดอู่ไปครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ครับ ก็จะมาพบกันทุกวันจันทร์นะครับเวลาเที่ยงคืนเศษๆรับรองว่ารถของท่านนั้นไม่ไปเสียอยู่ข้างถนนแน่นอนถ้าชมรายการ Doctor Car ครับวันนี้มาดูครับว่าพี่หมอจัดอะไรมาให้ในการซ่อมให้เห็นเห็นครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องยางรถยนต์ช่วงนี้ต้องบอกว่าเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วยางรถยนต์นั้นสำคัญมากๆแล้วการเลือกยางรถยนต์นั้นเลือกแบบไหนดีที่สุดกับรถของท่านครับไปครับไปเลือกยางกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car ก็อยากจะมาแนะนำสำหรับผู้ที่ใช้รถในเรื่องของการเปลี่ยนยางรถยนต์ยางรถยนต์นั้นก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดของรถยนต์รถยนต์นั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เป็นช่วงล่างเป็นตัวถังถ้าเสีย ก็มีโอกาสกลับบ้านได้ แต่ถ้าเกิดเป็นยางรถยนต์หมดอายุแล้วท่านวิ่งวิ่งอยู่ด้วยความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ขึ้นไป ระเบิดขึ้นมาหรือยางแตกขึ้นมาโดยเฉพาะล้อหน้านั้นอันตรายถึงชีวิตครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car จะแนะนำเรื่องดอกยางเงียบเป็นดอกแบบไหนมาเลือกดูกันครับดอกยางถ้าจะให้เงียบต้องไม่ใช่ดอกขาด นะครับไม่ใช่ดอกขาดดอกขาดก็คือจะแหว่งยาวมาเลยนะครับมาถึงตัวร่องรีดน้ำเลยนะครับดอกยางนี้ ถ้าเกิดว่ามีที่อีกเส้นหนึ่ง นะครับเป็นตัวปิดเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อกันดอกตรงปลายนี้เผยอขึ้นมานะครับพอเผยอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะทำให้กินเป็นบ้าง กินเป็นบ้างปุ๊บมันก็จะตบพื้นตับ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 นะฮะเวลาวิ่งก็เข้าห้องโดยสารนี่แหละครับการที่จะเลือกซื้อยางที่ไม่ดังนะครับวิ่งจนเรียกว่าล้นทั้งหมดใช้คุ้มก็ต้องเลือกดอกยางแบบนี้นะครับเสียงจะเงียบเสียงจะไม่ดังนี่แหละครับคือดอกเต็มนะครับแล้วก็ปียางดูปียางไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะครับวันเดือนสัปดาห์อะไรไม่ต้องหรอกครับก็ดูตัวหลังไว้อย่างเดียวเอง นะครับแค่นี้เองครับถ้าเกิดว่า เข้าไปที่ร้านเปลี่ยนยางขอยางปีใหม่นะครับแล้วท่านก็มาดูองค์ประกอบตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูยางดอกขาดกันบ้างยางดอกขาดโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาง mud terrain ที่ลุยขี้โคลนนะครับลุยป่าแล้วก็รองลงมาก็ยาง all terrain ที่เป็นดอกหยาบเหมือนกันแต่ว่าพวกนี้ก็ต้องทำใจเรื่องเสียงดังนี่แหละครับคือ ดอกยางที่ดอกขาดดูนี่ฮะ จะเป็นร่องขาดแบบนี้ตรงนี้นะฮะร่องรีดน้ำนะครับอันนี้คือขาดอันนี้คือขาดคือขาดหมดเลยครับแล้วเวลาวิ่งไปนานๆก็เพเยอขึ้นนะครับโดยเฉพาะจะเพเยอด้านในนะครับจะเพเยอด้านในด้านนอกเนี่ยจะไม่ค่อยเพเยอเท่าไหร่นะครับจะเป็นด้านในซะมากกว่านี่แหละครับคือยางที่เป็นยางเรเดียลนะครับสำหรับรถที่ความเร็วสูง นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ รหัสว่าตัว แซด อาร์ นะครับ แซด อาร์ ก็จะวิ่งได้ความเร็วที่สองร้อยกิโลเมตรขึ้นไปนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่จะต้องทำใจนะครับก็คือรีดน้ำดีเป็นดอกยางที่ห่างแต่จะเกิดเสียงดังนะครับนี่คือดอกขาดครับ ดอกขาดจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เรเดียนเห็นไหมฮะก็จะเป็นร่องลึกขาดไปยาวเลยครับนะฮะจนถึงร่องรีดน้ำ นะครับนี่ก็คือร่องรีดน้ำเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีตัวด้านหลังเคลือบแล้วก็วิ่งไปนานๆเข้าข้างในนะครับเป็นยางด้านในจะเพเยอ นะฮะก็จะเกิดเสียงดังนี่แหละครับคือยางดอกขาดท่านต้องเลือกเอาเองครับเพราะว่ารถ แบบนี้ก็ต้องทำใจครับนะฮะเพราะว่าใช้ความเร็วสูงก็ต้องใช้แบบรีดน้ำดีแต่ดอกนั้นก็ เป็นดอกขาดแต่มีขายนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อมียางที่เป็นดอกเต็มขายนะครับถึงจะเป็นตัว ยางที่ใช้ความเร็วสูงเป็นเรเดียลที่ใช้ความเร็วสูงก็มีดอกเต็มเหมือนกันลองเลือกดูครับว่ายี่ห้อไหนและก็เลือกยางที่ใช้แล้วได้ประโยชน์มากที่สุดครับ เห็นไหมครับเรื่องยางรถยนต์นั้นก็ต้องบอกว่ามีอยู่หลายประเภทนะครับถ้าเป็นรถเก๋งพวกนี้นะครับจะเอานิ่มๆก็ต้องใส่ยางดอกละเอียดนิดนึงแต่ว่าจะรีดน้ำนั้นจะไม่ค่อยดีเหมือนกับดอกหยาบนะครับดอกหยาบนั้นอาจจะดังนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ดังจนน่าเกลียดนะครับเพราะว่าเป็นยางเรเดียลนะครับเป็นยางรถเก๋งที่นิ่มอยู่แล้ว นี่แหละครับเรื่องยางคนก็เข้าไปดูใน Facebook เป็นแสนครับนะครับก็เลยต้องเอามาสรุปให้ท่านได้ชมกันอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าถึงหน้าฝนแล้วครับอีกหนึ่งสกู๊ปครับที่พี่หมอจัดเตรียมมาให้วันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเครื่องพังมาเยอะเรื่องของการที่เติมน้ำก๊อกน้ำคลองต้องบอกว่าคนที่ถามเข้ามา เยอะมากๆครับในเรื่องตรงนี้และคนไม่รู้ก็เยอะครับเดี๋ยวไปดูครับสกู๊ปที่พี่หมอเตรียมไว้ให้น้ำก๊อกน้ำคลองเติมแล้วมีอาการเป็นแบบไรเครื่องรถของท่านจะสึกหรอหรือว่าพังแบบไหนหรือว่าไม่พังนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปดูสกู๊ปที่พี่หมอจัดเตรียมไว้ให้ครับ มีคำถามถามมาเยอะมากครับในเรื่องของน้ำหม้อน้ำนั้นเติมน้ำก๊อกได้ไหมโดยไม่ผ่านเครื่องกรอง ต้องบอกว่าอันตรายมากๆนะครับถ้าใครใช้น้ำก๊อกเติมโดยไม่ผ่านเครื่องกรองหนึ่งตกตะกอนแน่นอนครับสองมีคลอรีนแน่นอนนะฮะอันที่สาม ปฏิกิริยาที่จะทำให้คูลแลนต์นั้นเสื่อมประสิทธิภาพเร็วต้องบอกว่าห้ามเติมเลยนะครับการที่ท่านไปใช้น้ำก๊อกโดยไม่ผ่านเครื่องกรองเติมน้ำในหม้อน้ำนั้นมีผลอย่างไรกับเครื่องยนต์บ้างเรียกว่าสะสมการสึกหรอนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวตะกอนนั้นจะไปกัดพวกฝาสูบยิ่งรถของท่านไม่ค่อยได้ใช้ด้วยน้ำไปกองนิ่งๆอยู่โดยไม่มีการหมุนเวียนของน้ำฝาสูบท่านจะผุได้ประเก็นผุได้แทนที่จะวิ่งได้ประมาณ สองถึงสาม แสนกิโลกับวิ่งได้แค่ประมาณแสนกิโลถึง สองแสนกิโลอาจจะฝาสูบผุอาจจะต้องเปลี่ยนฝาสูบทั้งฝาฝาสูบฝาหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะครับยุคนี้นะฮะเครื่องสี่สูบเตรียมไว้เลยครับถ้าของใหม่แสนกว่าบาทครับ นะครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็อาจจะลดลงมาเหลือ เจ็ดแปดหมื่น บาทโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนั้นแพงมากๆครับฝาสูบ มาดูฝาสูบกันครับฝาสูบที่ เติมน้ำก๊อกหรือว่าเติมน้ำที่เป็นน้ำที่ไม่ได้ผ่านการกรองนะครับเช่นน้ำคลองน้ำบาดาลพวกนี้ไม่ได้เลยครับน้ำที่ดื่มไม่ได้เติมในเครื่องยนต์ไม่ได้ครับถ้าเติมจะเกิดแบบนี้ครับนี่แหละฮะคือการสะสมนะครับของพวกที่เป็นตะกอนนะฮะจะกัดผุพวกนี้นะฮะ นี่คือห้องเผาไหม้นะครับคือห้องเผาไหม้ห้องสันดาปภายในของตัวเครื่องยนต์ตรงนี้ก็จะเป็นประเก็นนี่แหละครับคือประเก็นฝาสูบครับประเก็นฝาสูบจะประกบเข้าไปอย่างนี้ครับพวกนี้ก็จะปิดร่องน้ำเอาไว้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำที่ระบายความร้อนในการเผาไหม้นะถ้าเกิดว่าผุปุ๊บน้ำจะเล็ดลอดเข้าไปประเก็นดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ถ้าเกิดว่าท่านเติมน้ำก๊อกน้ำคลองนะครับน้ำบาดาลรับรองว่าท่านยังไงก็เสียตังค์อาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องเลยถ้าเกิดน้ำแห้งครับนี่คือน้ำก๊อกครับไม่ผ่านเครื่องกรองดูดิฮะ นี่ขนาดยังไม่แห้งหมดนะฮะยังเกาะคาบอย่างนี้เลยครับ นี่แหละครับคือการพิสูจน์หลักฐานของแท้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานแบบนี้พี่หมอจะไม่พูดหรอกครับเพราะว่านี่คือประสบการณ์ของช่างจริงๆนะครับนี่แหละครับคือตะกอนตะกันนะครับจากน้ำก๊อกที่ไม่ได้ผ่านการกรองมานะครับเครื่องยนต์ของท่านจะรับศึกหนักแน่นอนต้องเป็นเครื่องกรองน้ำแบบนี้มีไส้กรองนะครับกรองพวกตะกอนตะกันคลอรีนนะครับตอนนี้นะฮะเปิดออกมาดื่มได้เลยนะครับนี่แหละคือในเรื่องของตัวน้ำกรองที่มีผลดีกับเครื่องยนต์มากๆแล้วตัวคูลแลนต์นะครับหรือน้ำยาหล่อเย็นต้องเติมทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนน้ำบางรุ่นบางยี่ห้อถ้าเกิดท่านไม่เติมน้ำยาคูลแลนต์หรือน้ำยาหล่อเย็นไฟเครื่องยนต์จะโชว์เลยครับหรือไฟกระป๋องหม้อพักน้ำโชว์เลยครับต้องใช้ครับแล้วมันจะยืดอายุการใช้งานของฝาสูบนะฮะของเครื่องยนต์ท่านความร้อนจะไม่ขึ้นด้วย safe ได้นะครับในเรื่องของการที่ฝาสูบจะผุก่อนครับนี่แหละครับเครื่องยนต์ก็น้ำก๊อกน้ำคลองพังแน่นอนครับนะฮะแต่พังโดยการสะสมอาการพังไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้พังทันทีทันใดนะครับเพราะว่าพวกนี้จะมีตะกอนตะกันโอ้โหเยอะมากๆครับนะครับอาจจะต้องมีการเปิดฝาสูบเสียเงินทิ้งเป็นหมื่นหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะฮะถ้ารถแพงๆก็อาจจะเสียเงินเป็นแสนเหมือนกันครับกับเครื่องที่เป็นรถยนต์ราคาหลายๆล้านนะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวขอไปพักเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับท่านอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนรับรองว่ามีประโยชน์กับรถของท่านแน่นอนถ้าเกิดว่าท่านคอยติดตามชมรายการ Doctor Car ในเบรกหน้าครับครับในช่วงนี้ที่พี่หมอบอกว่าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนมาแล้วครับคำถามจากทางบ้านนะครับทั้งทาง Facebook Doctor Car แล้วก็ใน YouTube Doctor Car Channel ครับนะครับมีสลับกันถามเข้ามาบ่อยมากครับพี่หมอตอบครับในเรื่องของการถามอาการรถของท่านมาเดี๋ยวไปดูครับว่าพี่หมอตอบแบบไหนกับอาการรถที่ท่านผู้ชมทางบ้านถามกันเข้ามาแล้วเอาไปใช้กับรถของท่านได้สักวันหนึ่งรถของท่านอาจจะมีอาการเหมือนกับท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาก็ได้ครับไปครับไปตอบคำถามกับทางบ้านกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับไอ City Type C ที่ไฟมันไม่ออกหัวเทียนนะครับ
ไฟไม่ออกหัวเทียนอ่าฮะ
อ่า
ครับ
สรุปแล้วก็เป็นที่ไอเซนเซอร์จานจ่ายนะตอนนี้ก็คือว่าติดแล้ว
นั่นแหละ เห็นไหมเป๊ะเลยไหมเซ็นเซอร์จุดระเบิด
อ่า ครับแล้วทีเนี้ยใช่ครับแล้วทีเนี้ยไอตอนประกอบเนี่ยผมเห็นไอตรงเขาเรียกอะไรนะไอเสื้อคอห่านรอน้ำนะครับ
อ่าครับ
อ่ามันมีน้ำน้ำยา coolant เขียวๆซึมออกผมก็เลยแกะออกมาดู
ครับ
คือข้างในมันไม่มีวาล์วน้ำอ่ะผมอยากทราบว่าช่างช่างเขาแกะออกเพื่ออะไรอ่ะ
เป็นความเชื่อส่วนตัวของเขาว่าให้น้ำมันหมุนเวียนตลอดมันจะความร้อน้ไม่ขึ้น
โอ โอ
ในค้วามเชื่อส่วนตัวเขานะฮะแต่ตามหลักความจริงแล้ววาล์วน้ำมันมีประโยชน์มากนะครับมันลดการสึกหรอ
แต่ว่าตอนนี้ผมก็ ครับผม
ของเครื่องยนต์ได้
ใช่ใช่ครับคือคือตอนเนี้ยผมก็ซื้อมาใส่เองละมันมันก็ปกติดี
นะฮะ อ่าเห็นไหมก็ปกติดี
นะครับ คือคือไอตอนไม่ใส่เนี่ยที่ผมสังเกตนะพี่นะคือว่า
ครับ
คือสตาร์ทเครื่องเย็นๆเนี่ยครับคือคือรอบมันนานมากเลยกว่ากว่าเครื่องมันจะได้อุณหภูมิครับแล้วแล้วเวลาใส่เกียร์ดีที่นี่คือโหกระชากเลยอะครับ
ครับถูกต้อง อ่าใช่ครับคือเขาเอาความร้อนจากเครื่องยนต์เนี่ยอุณหภูมิที่อยู่อยู่ในในเครื่องยนต์เนี่ย
พอพอผม ครับ
ความร้อนของน้ำนั่นแหละไปเซ็นเซอร์จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง มันก็ทำให้
ครับ
อ่ารอบนั้นตกลงเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ
นี่นะครับ
อ่าผมก็ซื้อมาใส่แล้วมันก็ดีขึ้นเยอะเลยครับปกติเลย
อ่า ครับโอ้โหดีใจด้วยครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสบายใจแล้วใช่ไหมฮะ
เออครับ
จากที่สตาร์ทไม่ติด
เอาโหสบายใจแล้ว
<laughs> อยู่นาน
ใช่ครับโอ้นอนไม่หลับเลยครับ
ดีแล้วก็พี่หมอเป็นเป็นหมอทางอากาศช่วยแนะนำให้
ดีใจครับ เออ
<laughs> นะครับมันไม่มีอะไรอย่างที่บอกอะไฟตันน้ำมันช็อตมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละใช่ไหมครับนี่คือคือคำพูดของช่างที่เขาพูดให้จำนะฮะ
โอ้ ครับ ครับ
นั่นแหละไฟไม่มามันก็ไม่ติดน้ำมันไม่มามันก็ไม่ติด
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็เครื่องยนต์มันไม่มีอะไรครับเซ็นเซอร์จุดระเบิดปั๊มติ๊ก
ครับ
ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมีเรื่องของคาบูคาบิวก็มีแค่นั้นเองครับ นี่นะฮะ
ใช่ครับครับ
ก็ถูกจุดแล้วก็โอเคครับยินดีครับนะครับดีใจด้วย
ครับครับ
แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ที่รายงานเข้ามานะครับว่าหายแล้วตอนนี้
ครับตอนแรกก็จะยก ครับ ครับ ครับ
ดีแล้วดีใจด้วยดีใจด้วยมีอะไรก็โทรมาถามพี่หมอได้เลย นะครับ
โอเคได้ครับครับ
เคสนี้ก็ถือว่าเออผ่านแล้วก็ สรุปจบด้วยดีนะครับดีใจด้วยครับ
ครับ
นะฮะ
ครับขอบคุณครับพี่ครับครับ
ขอบคุณมากครับที่รายงานมาครับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงครับตอบคำถามจากทางบ้านครับก็ได้เห็นกันแล้วครับว่าพี่หมอนั้นเอาประสบการณ์ของช่างช่วยเหลือท่านผู้ชมทางบ้านที่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของอาการรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถเกาหลีรถจีนรถอินเดียได้หมดเลยครับในการตอบคำถามครับจะทยอยทยอยตอบให้นะครับคำถามตอนนี้ฝากมาเยอะมากแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับก็จะมีไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์ตอนสองทุ่มนะครับแล้วก็ทุกวันพุธนะครับตอนสองทุ่มครึ่งสองชั่วโมงเลยครับถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับก็มีไลฟ์สดอยู่ด้วยทั้งทาง Facebook Doctor Car แล้วก็ใน YouTube Doctor Car Channel ครับนะครับเอาละครับวันนี้ก็มีทางเลือกอีกหนึ่งอย่างแล้วครับเรื่องของรถยนต์นี่เลยครับ พี่หมอ Doctor Car ใช้ เอฟ บี แบตเตอรี่ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันของพี่หมอเองครับพี่หมอไปดูโรงงานมาใหญ่จริงๆครับที่สระบุรีนี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอเลือกใช้ก็คือ เอฟ บี แบตเตอรี่ใช้ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันจริงๆครับไปครับไปดูการยืนยันของพี่หมอ Doctor Car ที่ใช้กับรถเบนซ์จริงๆครับไปเลยครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พี่หมอเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ เอฟ บี แบตเตอรี่ที่ต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มาตรฐานระดับโลกจริงๆที่พี่หมอไปดูโรงงานมาแล้วตัดสินใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะยี่ห้อ เอฟ บี แบตเตอรี่ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันนะครับที่นี่คือบริษัทของพี่หมอเองคือศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเปลี่ยนรถเบนซ์ทุกรุ่นใช้แบตเตอรี่นะครับของ เอฟ บี แบตเตอรี่พี่หมอเลือกแล้วไปดูโรงงานมาแล้วใช้กับรถ Mercedes-Benz ตัวนี้นะฮะนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ ค่อนข้างที่จะเทคโนโลยีทันสมัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของออปชั่นต่างๆพวกระบบไฟเยอะมากนี่แหละฮะไฟดีไม่มีทรยศนะครับคือ เอฟ บี แบตเตอรี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่ก็คือ S Series นี่ครับทนได้ใจพลังไฟสูง ออกมาสองรุ่นเลยครับตัวนี้ล่าสุดนี่แหละฮะ ยืนยันครับว่าใส่ในรถเบนซ์ ทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันนะครับ เอาละครับมาเดี๋ยวลองสตาร์ทดู นี่แหละครับเยี่ยมเลยฮะไฟไม่มีโชว์เลยครับ ที่หน้าปัด นะครับ อันนี้ติดแล้วนะฮะ ไม่มีไฟโชว์เลยนะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ เอฟ บี รถ Mercedes-Benz ทุกคันที่อยู่ในศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเยี่ยมครับ ของจริงครับใช้ได้จริงๆครับและดีจริงๆด้วยครับพี่หมอการันตีกับ เอฟ บี แบตเตอรี่ครับเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่เข้าไป subscribe กันไปสั่นกระดิ่งกันเยอะมากๆครับใน YouTube Doctor Car Channel ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะครับถ้ายังไม่ได้จองก็รีบไปจองครับฉีดนะครับฉีดก่อนป่วยฉีดก่อนตายนะครับฉีดก่อนที่มันจะติดเชื้อโควิดนะฮะขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับราตรีสวัสดิ์ครับ